ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนวันนี้นะครับพี่ปอมไม่ได้จะพาน้องๆไปพับหนอนหรอกนะครับเพราะว่าพับหนอนจะง่ายไปหน่อยนะครับ วันนี้พี่ปอมจะพาไปพับหอยทากกันนะครับ ยากขึ้นมานิดนึงแต่รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอน เริ่มจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ เราก็จะพับ ให้เป็น รูปสามเหลี่ยมก่อน จากนั้นพับครึ่ง นะครับแหวกซองตรงนี้ออกนะครับกดลงกลายเป็นสี่เหลี่ยม พลิกกลับด้านนะครับแล้วก็ แหวกซองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2รูป แต่ละด้านของสี่เหลี่ยมนะครับก็จะมีมุมอยู่ใช่ไหมครับมุมแต่ละมุมเราก็จะแหวกซองนะครับ แหวกซองเช่นกัน ทำแบบนี้ทั้ง4ด้าน น้องๆสามารถพลิกไปด้านต่างๆได้นะครับเหมือนกับพลิกเปิดหนังสือนั่นเอง เราจะเห็นขอบที่อยู่ตรงกลางนะครับ เราจะเปิดขอบนี้ขึ้นแล้วก็เก็บขอบด้านข้าง เข้าด้านใน ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ทำแบบนี้กับทุกด้านนะครับ ที่มีสีขาว จากนั้นนะครับ เราก็จะ แบ่งนะครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาให้มีขอบ นะครับเท่าๆกัน ซึ่งด้านซ้ายของเราก็จะมี4ขอบนะครับด้านขวาก็จะมี4ขอบเท่ากันนะครับ คราวนี้เราก็จะพับขอบนะครับที่อยู่ทางด้านล่าง เข้ามา ก็ต้องพลิกทำแบบนี้นะครับทุกด้านเลย จากนั้นนะครับ ที่บริเวณส่วนหัวของหอยทากนะครับเราจะทำตาหอยทากนะครับเราก็จะดึงเอามุมแหลมนะครับด้านข้างดึงออกมา หักออกมานะครับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวา แบบนี้ นะครับ ดึงออกมาทางด้านซ้ายและด้านขวาส่วน ตัวหอยนะครับ เราก็จะพับ ส่วนบนตรงนี้ลงมาแล้วก็กางออกนะครับ กางออกใช้มือจัดนะครับ หรือเราอาจจะใช้มือ ดัดคอของหอยทากให้ตั้งขึ้นได้นะครับ แบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับหอยทากของเรา อย่าลืมไป พับตามที่บ้านกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ